นักล่าหน้ากากคืออะไร นักล่าหน้ากาก หรือที่รู้จักกันในชื่อ นักล่าตัวเลือดหน้ากาก เป็นแมลงนักฆ่าที่หากินเวลากลางคืนชนิดหนึ่ง ที่พรางตัวด้วยฝุ่นและเศษซากอื่น ๆ ในช่วงดักแด้แมลงชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในยุโรป และได้แพร่พันธุ์ไปยังบางส่วนของสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย และอินเดีย รวมถึงพื้นที่อื่น ๆ ทั่วโลก สามารถพบได้ทั้งกลางแจ้งและในบ้านเรือน และถือเป็นแมลงรบกวนเล็กน้อยภายในบ้าน นักล่าหน้ากากกินอะไร นักล่าหน้ากากกินสัตว์ขาปล้องขนาดเล็กเป็นหลัก เช่น ปลวก แมลงหนีบ แมลงชีปะขาว และแมลงเข็ม นอกจากนี้ยังล่าแมลงศัตรูพืช เช่น แมลงเตียง และแมลงวันเมื่อเข้าไปในบ้านอีกด้วย นักล่าสวมหน้ากากเป็นอันตรายต่อมนุษย์หรือไม่ นักล่าที่สวมหน้ากากสามารถกัดมนุษย์ได้เมื่อถูกคุกคาม ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดและบวมเฉพาะที่ แต่ไม่ได้กินเลือดมนุษย์ หรือแพร่โรค นักล่าหน้ากาก หรือ Reduvius personatus เป็นแมลงนักฆ่าที่หากินเวลากลางคืน เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในเรื่องความสามารถในการพรางตัวเป็นก้อนฝุ่น ในระยะดักแด้ นักล่าหน้ากากอาศัยอยู่กลางแจ้งเป็นหลัก โดยกินปลวก ตะขาบ แมลงหวี่ มุนยา และสัตว์ขาปล้องอื่น ๆ บางครั้งมันเข้าไปในบ้านและที่อยู่อาศัยอื่น ๆ ซึ่งมันล่าแมลงต่างๆ เช่นตัวเลือด และแมลงวัน เดิมทีเป็นสายพันธุ์ยุโรปกลาง แมลงชนิดนี้ถูกนำเข้าสู่บางส่วนของสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย และอินเดีย รวมถึงพื้นที่อื่น ๆ ทั่วโลก นักล่าหน้ากากถือเป็นแมลงรบกวนภายในบ้านเล็กน้อย ไม่ทำลายเนื้อผ้า หรือกินอาหารที่เก็บไว้ แมลงชนิดนี้